โอ้ ไม่ได้รถ
ยังแย่
คุณตามมานี่ไม่ได้รถคือมาพี่
ตำยัง
กูเห็นแล้ว
ใส่หลักฐานก่อน
นั่น
อยู่ใส่
นั่น
ป้าบักแกมังกรผู้ใดดิโอ
ของมึงแย่โอ้ย
ตี โอ้ยไหวติ
โอ้ย
ฮะ
ของมึงแย่โอ้ยมันเหลือน้อยเดียวดิแล้วให้ได้กินอยู่ดิ
เอาซื้อมาตลาดหอยเรือคือว่าซื้อมาสองหน่วยอยู่
น้อยเดียวน้อยหนึ่งน้อยให้ลูกแล้ว
เอา ก็มาตั้งกินกันสิเป็นยังกันแล้วก็จะมาซื้อแม่อ้ายนะบ่
โอ้หาเราซื้อมากินเอง
เออแต่ว่าครั้งนี้ยินแล้วจมมาแล้วอยากกินบักแกมังกรเออก็บ่ไปยังดอก
อืมมันสิบ่ได้ติ
โอ้ยบักข้านี่กูพาลงเครื่องมวยเหรอ
โอ้ โอ้ ไม่ได้รถ
ยังแย่
คุณตามมานี่ไม่ได้รถคือมาพี่
ตำยัง
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มาแค่ก่อน กูซื้อสีแดงมากูซื้อสีแดงมากูเห็นแล้วตอนนี้ เห็นแล้ว
อยู่ใส่ยาย
คอยบักเดียวเด้อ
อยู่ใส่ เอาข่อยบ่ได้กิน
ไม่กินอะไรโอ้มึงมึงดูมึงดูหันไปหาเลยโอ้
เราไม่ได้กินหรอก
อย่างยายเขาบ่ได้กินนี่ล่ะ
บ่ได้กินอะไร
บ่ ที่เงี้ยมามาหน่วยหนึ่งคุณข่อยฟ้ามาให้ในตู้พุ่น
ในตู้ใส่เย็บไปหาหอดอยู่ในรถมันบ่มีอยู่นี่ก็บ่มีเยว่าอย่าว่างไว้นี่ว่างไว้นี่ก็สิไปนั่น
ใส่หลักฐานก่อน
นั่น
อยู่ใส่
นั่น
ยาย เจ้าซื้อเจ้าซื้อสีแดงมาที่นอนมังหันเนาะ
แม่น แม่นบ่
ข่อยว่ามันซื้อสีขาว แสดงว่ากินพิษน้อยได้บักห้านี่ก็บ่บอกกู
กินยังไงบ้าง
มันบ่บอกว่าแกมังกรสีแดงของเจ้ามันมาข่อยก็เข้าใจว่าเจ้าซื้อมา เอาละยายพาเอาแวงกันเจ้าก็เจอ